เตรียมของครับไปช่วยชาวบ้านนะครับ เป็นถุงยังชีพน้ำนะครับ วันนี้ยูนิม็อก 4 คันนะครับ ออก 4 สายนะครับ สายละ 2 จุดนะครับ น่าจะทั้งวัน คันละประมาณ 200 กว่าชุดนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับช่วยน้ำท่วมที่เชียงรายนะครับของกองทัพอากาศ ก็ตอนนี้ที่ตั้งอยู่ที่ฝูงนะครับ ฝูง 416 เชียงรายนะครับ ฝนตกนะครับวันนี้อากาศครึ้มมืดฝนตก